สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนค่ะ เพื่อนๆ เป็นวันครบรอบหนึ่งปีในการที่หน่อยเดินมาในเส้นทางสายนี้ หมายถึงว่าการออกตัวนะคะ เพราะว่า เอ่อ จริงๆแล้วหน่อยศึกษามานานแล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าเพิ่งจะกล้าพาตัวเองนะคะ ออกมายืนอยู่ในจุดที่เรียกว่าการสร้างช่อง การพูดหน้ากล้อง การเป็นเหมือนกับ อ่า คนที่สื่อสารนะคะ ใช้คำพูด ใช้วาทศิลป์ ใช้การเจรจาต่างๆมากมายนะคะ ในเรื่องของสายจิตวิญญาณ เรื่องการอ่านไพ่ เรื่องการปฏิบัติ หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการพูดให้กำลังใจ การฮีลใจนะคะ ให้กับเพื่อนๆในช่อง ซึ่งหน่อยก็นับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน คือวันเริ่มต้นของเส้นทางสายนี้ของหน่อย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกแปด วันนี้ครบรอบหนึ่งปี หน่อยก็เลยอยากที่จะใช้ไพ่ที่ทำให้เราได้มารู้จักกัน ทำไมถึงใช้อย่างนั้น ใช้คำนี้นะคะ เพราะว่าไพ่สำรับนี้เนี่ยนะคะ ดูสิสภาพเริ่มสีเริ่มลอกถลอก เป็นไพ่ที่ เอ่อ หน่อยรักอีกสำรับหนึ่งนะคะ ยานโลก ปกติหน่อยจะใช้สำรับนี้นะคะ ไพ่ เอ่อ พระพิฆเนศเนี่ยนะคะ ในการดูดวงให้กับลูกดวง แต่ว่าไพ่ที่หน่อยใช้ในการเปิดเพื่อที่จะอ่านแล้วก็ลื่นไหลได้ดี แล้วก็เป็นไพ่ที่ไพ่สวยมากๆ แล้วก็ความหมายดีมากๆเลยก็คือสำรับนี้ก็เลยอยากจะหยิบขึ้นมาเปิดนะคะ ให้กับเพื่อนๆมาดูกันซิว่าจักรวาลครูครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกจะกล่าวในสิ่งที่เราทำ ในสิ่งที่หน่อยทำ ในสิ่งที่เพื่อนๆในช่องกัลยาณมิตรก็เพียรพยายามปฏิบัติมานะคะ อันนี้คือหน่อยสวดมนต์เสร็จแล้วนะคะทุกคน สวดเสร็จแล้วก็เลยว่า เอ๊ะ เปิดไหนๆก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ครบรอบหนึ่งปีแล้วงั้นมาเปิดไพ่ให้กับเพื่อนๆดูดีกว่าว่าวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ จักรวาลนะคะ อยากจะบอกอะไรให้กับเพื่อนๆคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้และคนที่อยู่ในเส้นทางสายนี้นะคะ มาดูกันหน่อยแบ่งกันสับเพราะว่านะคะไพ่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าใบมันค่อนข้างหนา นะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ขอห้าใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วขอดูใต้สำรับหน่อย ห้าใบน่ะ เป็นหลัก แต่ว่าขอดูใต้สำรับ อือหือ ความพยายามเป็นผลค่ะทุกคน คำตอบของการที่นะคะ เรานะคะ หน่อยรวมทั้งเพื่อนๆกัลยาณมิตร คนที่ปฏิบัติ คนที่เพียรพยายามทำสิ่งดีๆมาค่ะ จักรวาลครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ความพยายามเป็นผลนะคะ โอ้ยขนลุกอะทุกคน การที่คนบางคนหันมาประพฤติปฏิบัตินะคะ สวดมนต์เจริญภาวนา การมาเดินทางสายกลาง การมีการใช้เอาหลักธรรมะนะคะ เข้ามาใน ในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้น หรือที่เขาเรียกว่าคนที่เดินทางสายกลางเนี่ยใช่นะคะ ทุกคน ทุกคนเชื่อไหมว่ามันเป็นเส้นทางที่มันเหมือนจะง่าย แต่ว่าคนที่ไปไม่ถึงฝันก็เยอะนะคะ เพราะเขาเหนื่อยกับเส้นทางสายนี้ ทำไมถึงเหนื่อย เพราะบางคนมีภารกิจมากมายในชีวิต ไม่สามารถที่จะเสียสละเวลาในการที่จะมาทำตรงนี้ หรือบางคนรู้สึกว่าทำไปสักพักแล้วทำไมฟังคนอื่นแล้วบอกว่าเขาทำแบบนี้แล้วจะดี สวดมนต์แล้วจะดี นั่งสมาธิวันละห้านาที สิบนาทีแล้วจะดี ทำดีแล้วจะได้ดี ทำไมไม่เห็นมีอะไรได้ดีเลย ทำไมไม่เห็นจะได้สิ่งดีๆเหมือนที่คนอื่นเขาว่า นี่คือความคาดหวังของคนที่ทำเล็กๆน้อยๆ แล้วอยากจะได้ของที่มันยิ่งใหญ่มหาศาล การคิดดีทำดีปฏิบัติดี การสวดมนต์เจริญภาวนาแค่เริ่มทำมันก็ได้ดีแล้วค่ะ คือจิตใจเราสงบ คือใจเราเป็นบุญนะคะ ทำให้ใจเราสงบภายในเหมือนเราได้ชาร์จล้างสิ่งต่างๆที่เราได้พบได้เจอในแต่ละวันเนี่ยออกไป แค่นี้มันก็เกิดผลดีแล้ว แต่เพียงแต่ว่าคนบางคนคาดหวังจะได้สิ่งดีๆ เป็นแบบปาฏิหาริย์แบบอลังวังวังเวอร์อย่างเงี้ยนะคะ มันก็ไม่ใช่ เพราะว่าการที่เราทำดีปฏิบัติดีอะค่ะ ท่านบอกว่าอย่าคาดหวัง อย่า อย่าหวังว่าจะได้สิ่งใดตอบแทน แต่จงทำเพราะอยากที่จะทำ เพราะว่าการทำบุญ บุญมันก็เกิดตั้งแต่คุณตั้งใจคิดอยากที่จะทำ แล้วก็พยายามพาตัวเองออกห่างจากสิ่งไม่ดี แค่นี้ก็เป็นบุญแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใต้สำรับมาการันตีกับคำถามที่ถามนะคะ การเดินในเส้นทางสายนี้สำหรับคนที่ปฏิบัติ สำหรับคนที่คิดดีทำดี คนที่สวดมนต์เจริญภาวนา คนที่ไม่หวังที่จะทำร้ายคนอื่น คนที่จะทำอะไรก็นึกถึงนะคะ หลักศีลธรรมจริยธรรมกฎหมายต่างๆ เข้ามาเป็นนิจ ทำบ่อยๆ ทำเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นนิสัย นิสัยที่คุณจะระลึกถึงความผิดถูกผิดชอบชั่วดีอยู่เสมอ มันจะกลายเป็นอัตโนมัติค่ะ เมื่อคุณทำบ่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆเข้าอ่ะ คุณความดีที่คุณสั่งสมอ่ะ มันจะเป็นเหมือนแสง แสงเทียนที่จะนำทางชีวิตคุณชีวิตของคุณหลังจากนี้มันจะไม่มีความมืดมิด มันจะไม่มีความมืดบอด นะคะ ทุกคนเห็นไหมจากปลานะคะ กลายเป็นมังกรอ่ะ จากปลามังกรอ่ะ จากปลาคาร์ฟใช่ไหมคะ ปลามังกรกลายไปเป็นมังกรที่บินทะยานสู่ความยิ่งใหญ่นะคะ มันต้องใช้นะคะ ระยะเวลาไม่ใช่ว่าทำเพียงแค่ห้าวันสิบวัน เห็นไหมว่าใต้สำรับมีแต่อันดีๆอ่ะทุกคน นะคะ ทางที่ดี ถ้าคุณเลือกทางที่ใช่ทางที่ถูกต้องทางที่เหมาะสมกับคุณ คุณจะรู้สึกได้ถึงความสุขระหว่างทางดูสิ เห็นไหม เป็นไพ่สำรับที่หน่อยชอบมากๆ เพราะเป็นไพ่สำรับที่มีพลังนะคะ ในการที่จะเป็นเหมือนกับสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็เหมือนกับให้กำลังใจคนที่ปฏิบัติคนที่ฝ่าฟันมาด้วยกันนะคะ ในเส้นทางสายนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน ห้าใบนะคะ อือหือ จริงๆแล้วจะบอกว่า ห้าใบนี้อะทุกคน จริงๆแล้วเป็นไพ่ใบที่ดีหมดเลยนะ แต่พลังงานสีที่ไม่ค่อยดีอึมครึมที่สุดคือใบนี้ค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะอธิบายใบนี้ก่อน คนที่เดินทางสายนี้นะคะ จะเป็นอะไรที่แตกต่าง แปลกแยก ไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่าเอาจริงๆนะคะ เส้นทางสายนี้คนที่ปฏิบัติอย่างจริงจังอ่ะ ยิ่งเหมือนกับโดน เขาเรียกว่า อ่า ธรรมะจัดสรรให้เรายิ่งออกห่างจากสังคม จากที่ที่เราอยู่ จากในที่ที่รู้สึกว่ามันเป็นสังคม toxic นะคะ ยิ่งที่ไหนที่มีความ toxic ยิ่งที่ไหนที่มีความวุ่นวาย มีความแข่งแย่ง มีความไม่เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องและเหมาะสมอ่ะ คุณจะโดนผลักออกมา โดยที่คุณก็จะเหมือนจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวไม่รู้ แต่ว่ามารู้ตัวอีกทีคือออกห่างจากสังคม สิ่งแวดล้อมที่มันไม่โอเคนะคะ เพราะว่าภายในองค์ครูครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองปกปักรักษาคุณอยู่นะคะ เหมือนกับพยายามที่จะทำให้คุณได้เห็นความแตกต่างระหว่างการอยู่ในสังคมที่ toxic กับการที่กลับมาอยู่กับตัวเองและเลือกสิ่งที่มันเหมาะสมและคู่ควรกับเรา คือเป็นสังคมที่ไม่ไม่เป็นพิษนะคะ หน่อยไม่ได้บอกว่าที่ที่คุณอยู่หรือที่ที่ทำงานที่คุณอยู่มีคนไม่ดีหรืออะไรนะคะ เพียงแต่ว่าแต่ละคนน่ะเขามีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน บางพื้นที่เกื้อหนุนกันดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นสังคมที่ดีบรรยากาศที่ดี แต่บางพื้นที่อ่ะไม่เกื้อหนุนในการทำดีมีแต่กระตุ้นให้เราทำแต่ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถ้าเราไม่ทำมันจะกลายเป็นสิ่งที่แปลกแยก เนี่ยเขาเรียกว่าสังคมที่ไม่ดี บรรยากาศที่ไม่ดีนะคะ บางพื้นที่เนี่ยนะคะ เป็นสังคมที่การทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎเล็กๆน้อยๆก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ผิดอย่างเงี้ย การอยู่ในที่ที่แบบนั้นน่ะ การที่คุณโดนกลืนเข้าไป โดนสังคมกลืนเข้าไปเนี่ยแล้วจิตเราไม่นิ่ง เราไม่มีสติในการยับยั้งชั่งใจ ไม่มีจิตสำนึกในการคิดยับยั้งชั่งใจ คุณจะโดนสังคมแบบนั้นกลืนเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราได้โดนสิ่งใดก็แล้วแต่ ผลักดันให้เราออกมาจากที่ที่ไม่โอเค นะคะ ให้เดินไปข้างหน้าเนี่ยนะคะ เพราะว่าคุณมีเกราะคุ้มครองป้องกัน นั่นก็คือบุญกุศลคุณความดีที่คุณสร้าง ยิ่งจะทำให้คุณออกห่างจากสิ่งที่ toxic แล้วคุณจะได้เดินหน้าไปสู่เส้นทางที่มันถูกต้อง เพราะทุกอย่างมันมีจังหวะเวลาของมัน เห็นไหมคะ ช่วงที่สำคัญ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในจุดที่อยากที่จะเดินทางสายกลาง การที่มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิต การที่เราได้ตระหนักรู้ถึงสิ่งที่มันเป็นตัวกระตุ้น ให้เราได้พบได้เห็นข้อเท็จจริงต่างๆในชีวิตน่ะ ยิ่งคุณรู้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะ คุณยิ่งสามารถที่จะปรับพลังงานภายใน พาตัวเองออกมาจากจุดที่มันเป็นพลังงานลบ พลังงานร้อน แล้วเดินออกมานะคะ จากจุดจุดนั้นคุณจะมีความรู้สึกเบาสบายมากยิ่งขึ้น เห็นไหมคะ เพราะว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ จริงๆแล้วการปฏิบัติของคุณน่ะ มันเป็นเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว แต่เพียงแต่ว่าในเส้นทางอ่ะ มันอาจจะมีความท้อ มีความเหนื่อย เพราะว่าบางคนก็คาดหวังอยากที่จะได้ผลดีเหมือนคนอื่นๆที่เขาปฏิบัติเพียรพยายามทำมานาน การที่เราจะได้รางวัลชีวิต การที่เราจะได้สิ่งดีๆ ได้โอกาส ได้โชค ได้ลาภ หรือว่าสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เนี่ย ทุกคนเชื่อไหม มันมีจังหวะเวลาของมันนะคะ เหมือนการที่เราจะได้กุญแจรถหรูสักคันนะคะ ถ้าเราเอากุญแจรถหรูอันนี้เอาไปให้กับเด็กอายุสามขวบห้าขวบ มันมีประโยชน์ไหมคะ มันไม่มีประโยชน์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลรู้ว่าเวลาไหนคือเวลาที่เหมาะสมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่ปฏิบัติ ทุกที่แต่ละระดับขั้นนะคะ ทุกคนต้องค่อยๆทำค่อยๆสะสม การที่คนคนหนึ่งสามารถปฏิบัติ สามารถที่จะเรียนรู้คัดกรองอะไรได้ไวอ่ะ เพราะเขามีชั้นกำลังภายในที่แข็งแกร่งค่ะ พอมีอะไรมากระทบจิตใจปุ๊บ เขาแข็งแกร่งมากพอสามารถที่จะขจัดสิ่งไม่ดีออกได้ แล้วยืนหยัดอยู่ได้หาเหตุผล และหาวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว เนี่ยคือคนที่สั่งสมประสบการณ์มานาน แต่ถ้าสำหรับมือใหม่ที่กำลังฝึกปฏิบัติ อยากที่จะเข้าสู่ทางธรรม อยากที่จะเข้าสู่ทางสายกลาง แล้วกำลังฝึกฝน กำลังหมั่นเพียรพยายาม เจอบททดสอบเล็กๆน้อยๆแล้วเกิดความท้อ หน่อยจะบอกเอาไว้เลยว่านั่นเป็นเพียงแค่บททดสอบ ที่คุณจะได้พบเจอหลังจากนี้ คนยิ่งผ่านการเจียระไนมากเท่าไหร่ บททดสอบก็ยิ่งแข็งแกร่ง แล้วก็แข็งแบบ ด่านที่ยากมากขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่ยิ่งขึ้นระดับสูงแล้วยิ่งจะสบายนะคะ ไอ้สบายนะคือกระบวนการจัดการภายในของเรามันแข็งแกร่ง แต่เราก็ยังต้องได้พบสิ่งที่เรียกว่าอุปสรรคที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามระดับชั้น ยิ่งโดนขัดเกลา ยิ่งโดนอุปสรรคเข้ามาทดสอบมากเท่าไหร่ คุณยิ่งแข็งแกร่งมากเท่านั้น และแต่ละขั้นตอนระดับขั้นของการปฏิบัติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าหากคุณสามารถที่จะผ่านแต่ละด่านของขั้นของอ่าระดับของการปฏิบัติได้อะคุณจะกลายเป็นคนที่ทำอะไรออกมา ก็จะเห็นถึงความมหัศจรรย์ เห็นถึงผลที่ได้รับมันมันเกินที่คาดคิดนะคะ เพราะคนบางคนเริ่มต้นได้สิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆ ก็รู้สึกว่ามันยังไม่พอ มันน้อยเกินไป แต่คุณเชื่อไหมคะ คนที่ผ่านเส้นทาง คนที่ผ่านด่านบททดสอบหิน บทที่ทดสอบที่ยิ่งใหญ่มาได้อะ แล้วคุณไปในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วก็เดินหน้าด้วยความมั่นใจเนี่ยนะคะ คุณเชื่อไหมว่าบางทีอ่ะในเส้นทางของคุณอ่ะ คุณจะได้รับอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งมหัศจรรย์ หรือเรียกว่าสิ่งที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดหวังอะค่ะ บางทีเขาบอกว่าการทำบุญหรือว่าการทำดีอย่าหวังผลแล้วจะได้บุญมากกว่า อันเนี้ยมันอาจจะเขาเรียกว่าเป็นกุศโลบายหรือเปล่าหน่อยไม่แน่ใจ แต่หน่อยก็เชื่อนะคะ เพราะว่าอะไร การที่เราคาดหวังอะไรสูงๆมากไป คำว่าคาดเนี่ยหมายความว่าถ้าไม่ได้เราจะผิดหวังนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราทำดีจงทำไปเรื่อยๆ สะสมทีละเล็กทีละน้อยอย่างที่บอกนะคะ ความพยายามเป็นผลนะ ค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยเหมือนกันหยอดเงินเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบ หยอดไปเรื่อยๆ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  มันมีแต่มูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยิ่งนานวันยิ่งสะสมมากเท่าไหร่มูลค่าก็ยิ่งสูง ยิ่งแข็งแกร่ง ยิ่งมีคุณค่ามากเท่านั้น เช่นกันเลยค่ะ การที่เราทำดีปฏิบัติดี แล้วเราไม่ได้หวังผลหรือเราคิดว่าเราทำแล้วมันดีต่อตัวเรา เนี่ยมันก็คือผลที่คุณได้รับณขณะนั้นแล้วนะคะ แล้วคุณก็ทำไปเรื่อยๆ สภาพจิตใจภายในความคิดสติปัญญาชีวิตของคุณมันก็ค่อยสว่างขึ้น สว่างขึ้น สว่างขึ้น พอมันสว่างขึ้นปุ๊บ คุณก็จะเห็นช่องทางในการที่จะพัฒนาตัวเอง หรือว่าเห็นช่องทางในการที่จะทำให้คุณเนี่ย เห็นไหมคะ เทวดานะคะ เหมือนกับมาเอ่อขีดเส้นเหมือนกับเส้นลายมือ เหมือนกับวาดเส้นลายมือใหม่ให้คุณน่ะนะคะ ทำให้คุณมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากหลังมือเป็นหน้ามือเดียวนะคะ ชีวิตของคุณจะค่อยๆนะคะ ขยับดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น โดยที่คุณบางทีอาจจะไม่ได้สังเกต แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งอะ เมื่อคุณย้อนกลับไปดูข้างหลัง สิ่งที่คุณเพียรพยายามทำมา คุณจะขอบคุณตัวเองค่ะที่พาตัวเองเดินทางสายนี้อย่างมั่นคงแน่วแน่และไม่ย่อท้อนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ คุณเห็นอันนี้ไหม ดอกไม้เป็นสีเทานะคะ ค่อยๆเริ่มต้นขึ้นเริ่มต้นขึ้นจนกลายเป็นสีสีทองอะ แค่เป็นดอกบัวก็ว่าเป็นดอกไม้ที่มีคุณค่าทางจิตใจแล้วนะ แต่สีทองคือสีแห่งความมั่งคั่ง สีแห่งคุณค่า สีแห่งความ เขาเรียกว่าสีแห่งคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ นะคะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ การเดินในเส้นทางของการมีหลักธรรมคำสอน มีการใช้ธรรมะเข้ามาช่วยในเส้นทาง แล้วมันจะพบเจอสิ่งไม่ดี แน่นอนอยู่แล้วรอบข้างมันมีสิ่งไม่ดี มันอยู่ที่ว่าคุณจะพาตัวเองเข้าไปในจุดนั้นไหม หรือว่าคุณจะสามารถพาตัวเองแก้ปัญหาและออกมาจากจุดนั้นได้มากน้อยแค่ไหน แต่เพียงแต่ว่าคุณไม่ต้องกลัวค่ะ เส้นทางของคนที่ทำดียังไงก็ได้ดีแน่นอน คุณเชื่อเรื่องของดวงชะตาของคนที่พลิกกลับร้ายกลายเป็นดีไหมคะ คุณเชื่อเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาไหมคะ ดวงชะตาของคนเราบางคนถึงแม้เกิดมาในตระกูลที่ ต้องดิ้นรนนะคะ ขวนขวายให้ได้มาอดมื้อกินมื้อ แต่คุณมีความพยายามในการที่จะพาตัวเองไปในจุดที่สูงขึ้น พยายามทำในเส้นทางที่มันถูกต้องนะคะ ไม่ทำไปในเส้นทางที่ผิด เมื่อถึงวันหนึ่ง คุณก็จะได้พบช่องทางที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในเส้นทางที่มันดีขึ้นแน่นอนค่ะ คนที่มีบุญเก่าอ่ะก็ถือว่าโชคดี แต่คนที่มีทั้งบุญเก่า และสะสมบุญใหม่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละค่ะ คือคนที่โชคดีที่สุด เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ จงมุ่งหน้าทำต่อไปค่ะ สิ่งไหนที่ดีก็ขอให้ เพียรพยายามปฏิบัติทำไปเรื่อยๆ เป็นการขัดเกลาขจัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมชีวิตคุณก็จะมีความออร่า มีแสงเปล่งประกาย ทุกอย่างประเดประดังเข้ามาจนคุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะทุกคน เอาเป็นว่าใครที่ฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้ขอให้พิมพ์คำว่า ความพยายามเป็นผล นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปทำงาน อ่ะ ไม่ใช่ทำงานวันนี้วันอาทิตย์ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย